อ่ะ
นะคะ ไปไหนคะวันนี้
เล่นเซิร์ฟ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวเราทำผมที่เหมาะกับการเล่นเซิร์ฟให้นะคะ เนื่องจากน้องสิงโตผมยาวมากนะคะเราจะทำการ เก็บข้างผมก่อนนะคะเพื่อไม่ให้ รุงรังเวลาในช่วงจะเล่นเซิร์ฟนะคะ
โอ้โหกิฟ
<laughs> หนึ่งนะคะ การเล่นเซิร์ฟนั่นคือเราต้องการความเป็นธรรมชาตินะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ ดอกไม้นี่ค่ะ ทำ สิงโตของแม่ลูกนี่ค่ะนี่ค่ะ เป็น
สองที่สอง
ทรงที่สอง นี่สำหรับน้องสิงโตผู้คุมตลาด
แสกกลางเหรอ
ในการที่เราแบบว่าต้องออกตลาดนะคะน้องสิงโต <coughs> มันจะต้อง มีความทะมัดทะแมง
ทำไมถึงรู้แล้ว
ทำไมเราต้องมีความทะมัดทะแมงก่อนค่ะ เราจะออกไปเก็บค่าแผงเนี้ยเราจะมาดูแบบชะอ้อนชะแอนไม่ได้ค่ะ เราต้องเก็บ
โอ้โห
ค่าแผงค่ะน้องสิงโตแป๊บหนึ่ง พี่ไม่เคยทำให้น้องสิงโตผิดหวังค่ะ <coughs> นะคะน้องสิงโตถ้าน้องสิงโตทำทรงนี้เสร็จแล้วนะคะสามารถเดินตลาดกับพ่อได้แล้วหนูสามารถตบแผงผัก เก็บเงินค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะน้องสิง